ไม่ได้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 
ได้เลย เอาหน่อยเด้เอาหน่อยเด้ช่วยหน่อยเด้
จะไล่หมูสองคน
มันไล่หมูสองตัวเลยรักกูหลง วายแมวแมวแมว
ช่วงนี้บรรยากาศดีนะ
แมว
แต่ก็หลอน
แมว แมว โอ้
อยู่ชิบหาย
โอ้โห
ไป
อ้า
พี่ไปพี่ไป
เอ้ยไม่ใช่พี่เบิร์ดก็ไม่ต่างกับอีกสองคนที่เขาโดนหนูแพร่ไปพี่
เออโดนแล้วพี่ติดเชื้อระวังตู่แต่พี่อุ้ย
ตอนตอน
โดนกล่อมก่อน
ผมเกิดบ้านสองชั้นตรงกลาง
ที่บอกว่าพี่รันใช่
มันแยกมันแยก
แปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนแบบว่า
เดี๋ยวผมเป่าให้ปิดปิด
สะพานจะพังลงมาพังลงมาจำไม่ได้แล้ว
ปิดปีปิดอ่ะปิดปีปิด
เออไปไหนก็ไป
แต่มันจะมีเพลงนี้แค่นั้นแหละ
ปิดปีปิดอ่ะปิด
พังลงมา
เอ๊ะ
ปีปิด
เอ๊ะ
ใช่
สะพานอังกฤษ
เฮ้ยพาใครมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
ลงมา
เฮ้ย เฮ้ยพาใครมาด้วยปะเนี่ย
พี่ปา
สามสาม
เอา
จะมีเพลงกล่อมเด็กไง
เชี่ยมันมาจริงมันมาจริงอีทักว่า
เมื่อระเบิดเมื่อ
ก็หลอนเหมือนกัน
ตึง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 มาเลยอะ
ระเบิดเมื่อระเบิด เมื่อระเบิดเพิ่ม
ว้ายอีทักว่ากับแมว อีทักว่ากับแมว
พี่ข้ามไปพี่ข้ามมา
อีตะกวาแมวโอเค
ไม่ได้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 
อะไร เอาหน่อยเด้เอาหน่อยเด้ช่วยหน่อยเด้
จะไล่หมูสองคน
มันไล่หมูสองตัวเลยกูทำอะไรผิดเนี่ย โอ้โห
หมูหันต้องมาแล้วงานเนี้ย
ผมทำอะไรพวกคุณครับ ผมทำอะไรพวกคุณ
ดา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 ดำ
มึงฆ่ากูเลยมาโอ้ยข้าบอยระวังเพื่อนโอ้โหเอากูไปเล่นที่บ้านเลยอย่างเงี้ยมันไล่หมูสองตัวเลยผมทำอะไรพวกคุณครับโอ้โหเอากูไปเล่นที่บ้านเลยอย่างเงี้ย
ดาดาดาดำดำ ผ่านต้องมาแล้วงานเนี้ย ดาดาดำดำ
มึงเอากูไปเลย รุ่นกูยอมมึง
A few minutes later.
โอ้โห
ก็ได้ช่วยเดินหน่อย
เธอเธอจะฮุกหมูจริงเหรอ เอาเจ็บคอเลยกู เธอจะฮุกหมูจริงเหรอ
โอ้ย
อือหือ
หนีเสือป่าจระเข้หนีไอ้ตัวนู้นเจอไอ้ตัวนี้ฮัลโหล
อือหือเธอจะฮุกหมูจริงๆหรือ My God วู้ฮู้
โอ้แม็กนิกตาย
วู้ฮู
ไม่ได้พูดไม่ใช่อะไรนะกด
้
เอาไป
อยู่
เอาหมูโอ้ยกูหนีไปไหนได้บ้างวะเนี่ย
เอาพี่พี่พี่ผมลากออกผมลากออกผมลากออก
พี่จริงมันทำนองเพราะ
โอเคโอเคโอเค
ผมลากออกให้แล้วผมลากออกให้แล้ว
จริงนะแต่ความหมายหลอน
พี่ฉีกแล้วพี่ฉีกแล้วพี่ฉีกแล้ว
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
มองหน้าตังหน่อยโอเคได้ตังค์แล้ว เป็นหลอนอะไรก็ลิงเอิงโคตรนี่ใช่
พี่เบิร์ดหิวเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกินดับลิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอเคเลย
โอ้โหผมตกหมูแล้ว
พี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
มันอยู่กับผม โอ้โห
ลิงหนึ่ง
นี่ผมลากออกให้พี่เบิร์ดแล้วเนี่ยเมื่อกี้
เออเลนไหนหิวไหมเลนไหนหิวไหม
My God ช่วยด้วยครับเป็นสองแล้วครับ
มาละมาละมาละเดี๋ยวได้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 พี่ได้พี่ได้
พี่วิ่งเข้าไม้นะ
เอาพี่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 จะดีเหรอเอาเข้าไหมโอเคโอเคโอเคเข้าแล้ว
พี่วิ่งเข้าไม้
เลนเลนช่วยแล้วอืม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เดี๋ยวส่องไฟให้มีปืน
ตรงนี้มีวาพี่
มันมีตันป่ะ
เอาชิบหายแล้วพี่กู
โอ้ชิบหายแล้วโคตรเร็วเลย
อุ้ยขอบคุณครับมี
สวย
หน้าซ้ายหน้าซ้ายมีวาพี่ซ้ายมีวา
โอกาสจะได้นะคุณ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ตันแล้ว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 
หายตัว
มันพยายามปั่นให้อยู่นะทุก
เดี๋ยวยิงปืนให้ที
โอเคครับ
คน
หายตัว
ไปยาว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 
โอ้ยไปตรง
เลย
เอาพับไม้อ๋อมันตีไว้มันตีไว้
ไหนก็เจอแต่ hunter ไปตรงไหนก็เจอแต่ hunter แม่เจ้า โอ้ย
เดินหลุดแล้วมั้งน่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเอาคนอื่นแล้วพี่
เดินรับได้เลยรับโอเคโอเคสวยสวยครับ
คิวอยู่ข้างหลังพี่
ฮิวเลยพี่ฮิวเลย
คิวข้างหลัง
ไหนไหนวะ
คิวข้างหลังคิวคานมาอยู่นี่
โอเคโอเคเห็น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 ได้ไอซีไอซี
โอ้ย เอ้ย
โอ้โห
เอานี้
เฮ้ยพี่พี่มันเล่นกันตรงนี้มันเล่นกันตรงนี้ไปก่อนพี่
ส่งเขาจะมา
ทางลับอยู่ตรงนี้
วิ่งยาววิ่งยาว
ปิดปีดปิดปีด
อยู่ตรงไหนพี่ประตูเก่าเหรอ
ประตูเก่าประตูเก่าอ่ะไปไปไปพี่ไปไปไปลงละลง
หักขวาแล้วมาหน่อยหน่อยดิไม่ save เลย
อ่ะเก๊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 โอเคพี่เก๊เก๊
อยู่ให้อยู่ให้
อ่าขอบคุณครับ โอ้ขอเป็นเจ้าคนนายคนผมลากออกจนไม่รู้จะลากยังไงแล้วแม่งลากไปตรงไหนพี่
แล้วแล้วเขาก็มากันอีกแล้วไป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 
พี่ กูอุตส่าห์ลากหนีมันก็ยังอุตส่าห์มาเนาะโอ้
มาดิ
โอ้ยกูโดนแมวด้วยเอ้า
หายแล้วไปเลย
ผมรีบไปดีกว่าจากตรงนี้ ผมว่าผมไม่ไหวแล้ว
ไปไปครับเอ้ยแม่โดนรถชนแม่โดนรถชนไปเอาไปยาวไปยาวไปยาว
ครับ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 
กลางกลางแบบกลางแบบมีตะกวากลางแบบมา
ไอ้
ผมผมผมอ้อมผมอ้อมซ้ายมืออยู่ผมอ้อมซ้ายมืออยู่
อิตะความาอิตะความาเด้ออิตะความา ความาความา ตันตันตันให้ตันให้โอเค
ซื้อแบบเรียกซ้ายมือก็บอกอยู่นะเกมเนี้ย
ผมอ้อมจนไม่รู้จะอ้อมยังไงแล้วพี่ตอนนี้แหละ
ยาวไปเลย
My God ไปตรงไหนก็เจอแต่ hunter เนี่ยมันไม่คิดจะอยู่ตรงไหนเป็นหลักเป็นแหล่งเลยเหรอวะเฮ้ยรันรันรันพี่อยู่นี่รันรัน
ครับพี่มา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 
มาดิ พี่พี่หนีมาตั้งแต่แอฟริกาแม่ง
<laughs> หนูเห็นพี่ตั้งแต่ตรงนู้นน่ะยันมาตรงนี้อ่ะ
โอ้โห
วิ่ง
ลากเล่น
พี่เก็บ
รอบแบบ
กันทั่ว map เลยเฮ้ยพี่เบิร์ดข้างล่างพี่ข้างล่าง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 
ตั้งแต่ น้องปั่นเครื่องอ่ะ
Five minutes later.
หอมอะไรเออ
อือ
เอ๊ะ ว้ายดักวายมาอีกแล้ว
น้ำหอม
กระจิกกระใจมึงจะเอาแต่กูเลย
มันรักเองแหละ ดูจากทรงแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรปั่นก่อนแล้วกันค่อยซื้อ
มันคงรักแหละ
รักกูหลง วายแมวแมวแมว
อืมช่วงนี้บรรยากาศเพลง
แมว
ไพเราะสุดๆเลยนะ
แมว แมว
ครับนะ
โอ้
ชิวชิบหาย
โอ้โห
ไป
เออ
ไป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 วิ่ง
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวซื้อปืนไปช่วย
วิ่งวิ่งวิ่ง
แต่ไปได้แค่นี้ไงไปได้แค่นี้ โอ้โหสี่สิบวิอ่ะสี่สิบวิ
แววมาแววมาแวว ตรงไหนเด้อ
อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลางเลยอุ้ยขอบคุณครับ กำลังขึ้นสองชั้นกำลังขึ้นสองชั้น
โอเคโอเคโอเค
ลงมาพี่วาร์ปลงมามีวาร์ปลงมามีวาร์ป
โอเคครับ วางไหนวะ
เอ้าไม่ใช่หน้าต่างนะ
วาง
โอ้ย โอ้เจ็บโอ้ยอย่าลุมดิวะ
เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เล่นติงตามมาดิเฮ้ย เล่นติงตามมาดิเฮ้ย
เห็นแล้วอือ
แมวตามพี่แมวตามพี่
เหลือสองเครื่องสุดท้ายพี่พี่
ครับ
ควิกลี่รันเร็วกว่านี้
ได้หนูปั่นไปสี่เครื่องแล้วพี่
พี่จะร่วงพี่จะร่วงพี่จะร่วง
เร็วกว่านี้พี่เร็วกว่านี้
ไม่ได้เฟสแรกเฟสแรก
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เออ
<chuckles> Finger gun เหรอ อีไล finger gun <laughs>
พี่ไม่ได้ตั้งใจแต่พี่ต้องมามาแล้วโทษที
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
เอารถไฟ
พี่
ตั้งใจ
เอ้า
เต็มแบบเลยรถไฟ
เฮ้ยหนูไปฮิวพี่ก่อนหนูฮิวเร็ว
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วขยับให้เอา
หนูฮิวเร็วมากพี่หนูฮิวเร็วมาก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันต้องเร็วกว่านี้
หนูฮิวเร็วมากไปเลย
สาม
เออสวยครับสวย
ไปเลยไปเลย
สอง
ครับผม
หนึ่ง
ตัดไปอีกหนึ่งทีไปแล้ว
โอ้โหกำลังจะล้มนะผมกำลังจะตายภายในสาม
ผมมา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 
พี่คิวเฟสเท่าไหร่พี่
เฟสสุดท้ายกำลังจะตาย
โอเค ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อนจะเสร็จแล้ว
โอ้จะตายแล้ว
ใบใบใบแมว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 ใบ
จะตายแล้วนี่ตายจริงอันนี้จะตายจริง
ปั่นจริงตอนนี้ปั่นจริงก็คือไพเราะเขาเสียงคนจิบร้องจากจนลงใจ
ว้ายยอมไม่ได้
จะตายแล้ว
สุดๆจริง
สวยครับสวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้ยขอบคุณครับ ไปปั่นต่อ
จะแตกแล้
ไปพี่
ไปปั่นต่อ
วจะ
เพื่อนจะ
ดิพี่ไป
แตกแล้วจะโดนแล้ว
เก้าเก้าแล้วพี่คิว
ไปเลยไปเลยไปเลย
มันกำลังจะตีพี่
อดทนไว้นะพี่
อดอยู่อดอยู่อดอยู่ทนอยู่ทนไม่ได้ใจเด้อ
อย่าเพิ่งกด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 
ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนเก้าสอง
โอ้ god ไม่เป็นไร
ไม่นะ
เพื่อนเท่าไหร่พี่เบิร์ต
ไม่เป็นไรเฟสแรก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 
เอาแล้วถ้าคนนั้นเฟสแรกแต่พี่จะตายนะแต่พี่จะตายนะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเดินล้มก็จุดเลยถ้าเกิดโดนล้มจุดเลย
เพื่อนอีกคนนึงลงยัง พี่คิวพี่มี item อะไรบ้าง
โอเคตอนนี้เอ้าเพื่อนมันเก็บน้ำหอมไป
พี่เดี๋ยวเราเอาสลักมือไปให้ คำคำ
โอ้โอ้
มีคนรอจุดใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเพื่อนจุดเพื่อนจุด
ตรงนี้ตรงลานตรงลานตรงลานอยู่นี่อยู่นี่สลักมือ
ครับโอเคครับโอเคครับ โอ้โห อะไรมันจะรักคิวขนาดนั้นวะ
<laughs> ฉันจำได้ว่าเขาเขียวนี่จะตายแล้ว
save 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 แมวแมวไปประตูเลนแมวไปประตูเทด้วย
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
อ่ารันรันเปิดประตูสุสานอยู่
โอ้ โอ้โอ้โอ้โหตังมีสองหมื่นไม่ได้ใช้เลยอะ โอ้โหอีทควายอยู่ไหนวะกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่กับรันพี่
คนมาช่วยผมแล้ว
โอเคโอเคโอเค ไอ้เชี่ยอยู่กับรัน
ดูเลยจ้า ผมครับ
อยู่กับรันอยู่กับรันนั้น
โอเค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  โอ้เพื่อนครับเพื่อนครับโอ้ยอะไรกันครับเนี่ย
พี่ยาวครับพี่ยาวครับ
แล้วก็เขาหวงประตูมากเลย
ไม่ได้ เธอไม่ได้ลากใครมาใช่ไหม โหอยากไปเปิดหลุมมากเลยตอนเนี้ย
หลังรันเราออกหลุมอะพี่จะเปิด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่หลุมอยู่
หลุมอยู่ไหนอ่ะหลุมอยู่ไหนอ่ะ
หลุมอยู่ประตูเก่าพี่
ประตูเก่าประตูเก่าครับพี่ เพื่อนฮิวผมอยู่เอ้ยเพื่อนซื้อแฉลงแล้วเพื่อนซื้อแฉลงแล้วพี่
โคตรไกล พี่อยู่ประตูใหม่ฮัลโหล ใครก็ได้ช่วยอะไรหน่อย
แป๊บนึงนะพี่เออเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนมันทิ้งแฉลงเอาไว้อะมันไม่ได้เปิดมันไม่เอาไปเปิดอะ
thank you
เดี๋ยวคิวเอาไปเองแฉลงอะงั้น
อยู่กับร้านอิทากวาวาร์ปไปแล้วพี่
รับทราบ้
โอ
เอามีคนเปิดประตูตรงนี้
ประตูเปิดอยู่ประตูเปิดอยู่พี่
ตอนนี้ตอนนี้ประตูเปิดประตูเปิด
กำลังจะลงกำลังลงโดดลงโดดลงโดดลง
เรียนเปิดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ประตูเปิดประตูเปิดพี่เบิร์ด
ว้า ไถหน่อยไถหน่อยไถหน่อย มันไปมันไปมันไปเฟสสองเฟสสองเฟสสอง
โอ้มัน
คบไว้พี่คบไว้คบไว้
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
มันกำลังไปพี่มันกำลังไปมันกำลังไป
มีคาวบอยคุ้มอยู่มีคาวบอยคุ้มอยู่
เอาทำไมรีบใช้จังเลย
อุ้ย เฟสสองเฟสสองเฟสสอง สี่สิบเอง
อีทากวามาอีทากวามา
ว้าย
ตอนนี้อีกยี่สิบห้าวิจะหมดแล้ว
อือหือ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ก็ไม่อยากรีบอ่ะพี่
พี่ไปงัดหลุมก่อน
ผมผมต้อง
พี่ไปงัดหลุมก่อน
พี่มาแล้ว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 
ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
กำลังกำลังไปที่หลุมกำลังไปที่หลุม โอเคงั้นหลุมอยู่งั้นหลุมอยู่งั้นอยู่งั้นอยู่งั้นอยู่ทางลับอยู่ตรงนี้ โอเค เห็นนะเห็นนะเห็นผมนะครับทุกคนเห็นผมนะครับโอเคครับ
ครับเป็นครับเป็นครับเป็นครับ
โอเค ไปครับ
ดึง
โอ้พี่บอลไปพี่
สวย อีกยาว
หิวอยู่ครับหิวอยู่หิวอยู่เอ้ย
ไม่หนูค่ะพี่ เป็นหนู
ลันล้ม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 
พี่มารีบมาก่อนคนนั้นอ่ะคนนั้นไปช่วยได้
หนูเป็นได้หนูเป็นได้พี่ไปก่อนถ้าพี่ออกได้ออกเลยหนูไม่เป็นไร
โอเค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 
ออกไปเลย
ไม่นะพี่กระ
ลัน
ลาน
ออกไปเล
ลานลา
ย
ผู้เสียสละ
น
คนปั่นทั้งเกมไม่ได้ออก
ลาน
คนปั่นทั้งเกมไม่ได้ออก
โอ
ไม่ปัดฟันแล้วปัดฟัน
ด้วย
ลันทำหน้าที่ได้ดีมาก
แล้ว
เป็นไงพี่ได้ปั่นให้พี่ทั้ง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงอีไลยังอยู่อีไลยัง
เกม
ปัดฟัน
อยู่อี
เลย
แล้วปัดฟันแล้ว
ไลส่งนกอีไลส่งนก อีไลมันส่งน้อยพี่ทั้งเกมเลยไอเด็กคนเนี้ยเออสวยเพื่อน
ไปเลยเขาดูดทั้งเกมเลย
เอ
เออโชคดีไม่มีใครตาย
เออ
อโชคดีไม่มีคนตาย
น้องน้องอะไร
I'm okay I'm fine คินชานาคินชานาเต็งเน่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 ง
ปีทักฟ้าไม่ตีใหญ่เลย โอ้ยประสบการณ์เสียวตาย อะไรกันครับเนี่ย
โอเคคุณชนะ
I'm okay
ขอให้ชนะ
I'm okay
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ